สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ History World โลกประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยจะพาทุกคนย้อนกลับไปยังช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกันดีกว่า โดยวันนี้มาพูดถึงทางฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับ นั่นก็คือทางจักรวรรดิญี่ปุ่นนั่นเอง จักรวรรดิญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็มีเรื่องโด่งดังอยู่มากมาย ทั้งเรื่องแย่ๆแล้วก็เรื่องแย่มาก แล้วก็อาจจะมีเรื่องดีสักหน่อยนึง แต่โดยรวมเนี่ยเรื่องแย่ๆชื่อเสียงเนี่ยค่อนข้างจะโด่งดังถูกไหมกระฉ่อนเลยวีรกรรมที่ญี่ปุ่นเอาไว้ได้ทำในเอเชียนะครับผม แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะถึงเรื่องกลุ่มนักรบของพวกเขานะครับที่ถือได้ว่าเป็นนักรบที่โด่งดังไปทั่วโลกผ่านเหตุการณ์ในสงครามโลกครั้งที่สองนี้ นั่นก็คือเหล่านักบินคามิคาเซ่ครับนักบินคามิคาเซ่เนี่ยตรงนี้มีหลายๆคนนะเข้าใจผิดอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้นะครับผมเพราะเราอาจจะเห็นแบบ footage เนาะเป็นแบบว่านักบินเนี่ยขับไปชนเรือเราจะเข้าใจว่าอ๋อนี่แหละคือนักบินคามิคาเซ่แล้วแต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมมันมีความแตกต่างกันอยู่ แล้ววันนี้จะมาคลายข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับนักบินคามิคาเซ่ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดกันนะครับเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าว่าเรื่องราวที่แท้จริงของนักบินคามิคาเซ่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคามิคาเซ่เนี่ยนะครับผมเป็นชื่อย่อๆของหน่วยนะครับแต่ชื่อจริงๆเนี่ยไม่ได้ชื่อว่าคามิคาเซ่โดยตรงเลยมันคือหน่วย Divine Wind Special Attack Unit หรือในภาษาญี่ปุ่นเรียกกันว่าชินปูโทกุเบสึโกะเกคิไตแปลกันเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับผมก็คือหน่วยจู่โจมพิเศษสายลมแห่งพระเจ้านะครับสายลมแห่งพระเจ้าเนี่ยก็คือคำว่าคามิคาเซ่นั่นแหละซึ่งต้นตอของมันเนี่ยนะครับมาจากในช่วงที่กองทัพมองโกเนี่ยได้ขนกองเรือกันมาบุกที่ญี่ปุ่น ขนกันมาถึงสองรอบเลยนะแต่สองรอบเนี่ยก็ถูกพายุซัดยับทั้งคู่เลยนะครับเขาก็เลยเชื่อว่าเทพเจ้าเนี่ยได้ปกป้องญี่ปุ่นเอาไว้โดยการเรียกพายุเรียกอะไรมาจัดการกองทัพมองโกก็เลยเป็นที่มาของคำว่าคามิคาเซ่แต่ที่นี้เองอ่ะคามิคาเซ่อย่างที่บอกกันไปว่ามันไม่ได้เป็นแค่การที่เราเนี่ยขับเครื่องบินไปชนกับเรือศัตรูอย่างเดียวนะครับคือกรณีนั้นอ่ะเราขอแบ่งเป็นสองอย่างละกันคามิคาเซ่เนี่ยนะครับผมคือหน่วยรบที่จะบินขึ้นไปเนี่ยเพื่อใช้เครื่องบินตัวเองอ่ะเป็นระเบิดในการทำลายศัตรูให้ได้มากที่สุดเวลาหน่วยคามิคาเซ่จะบินเนี่ยนะครับเขารู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ได้กลับอะถูกไหมมันไม่ได้แบบโอ้บินไปสู้แล้วหุยฉันสู้ไม่ไหวแล้วงั้นฉันตายดีกว่าอ่ะอย่างน้อยถ้าจะตายเนี่ยก็ให้ศัตรูตายไปด้วยมันไม่ใช่แบบนั้นอันนี้คือจะบินน่ะเวลาจะขึ้นบินน่ะรู้อยู่แล้วว่ากูจะตายอ่ะก็จะมีพิธีด้วยนะครับผมซึ่งก็จะมีการมอบดาบคาตานะหรือว่าพิธีอะไรต่างๆเนี่ยการกินลงกินเหล้าอะไรก่อนขึ้นด้วยเหมือนเป็นการสั่งลาแล้วก็เป็นพิธีอันทรงเกียรตินะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนักบินน่ะก็มักจะพกแบบสิ่งของที่ตัวเองรักนะหรือว่าเป็นรูปคนรักเนี่ยขึ้นไปด้วยเป็นเหมือนแบบความทรงจำสุดท้ายอ่ะที่พวกเขาเนี่ยจะทำร่วมกันนะครับซึ่งแน่นอนล่ะเวลาบินขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้บินกันไปลำเดียวเหมือนที่เราเห็นในหนังนะมันจะบินกันไปเป็นกลุ่มเลยคือมันจะแบบเป็น formation การบินเนี่ยเพื่อที่จะให้เครื่องบินเนี่ยสามารถทะลุเข้าไปโดนเรือหรือโดนเป้าหมายของศัตรูได้สำเร็จนั่นเองซึ่งนักบินคามิคาเซ่เองเนี่ยถามว่าโจมตีสำเร็จเยอะไหมเอาจริงๆนะครับผมถือได้ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับบินขึ้นมาร้อยลำเนี่ยจะมีโอกาสสำเร็จอะประมาณ สิบเก้า ลำเท่านั้นเองนะครับโอกาสสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับคามิคาเซ่อีกตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมีนักบินคามิคาเซ่ตายไปประมาณ สามพันแปดร้อย คนแต่ก็โจมตีฝั่งศัตรูได้เนี่ยฆ่าชีวิตศัตรูได้มากกว่า เจ็ดพัน คนนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยมันจะมีกรณีหนึ่งที่เราพูดถึงที่คนเนี่ยชอบเข้าใจผิดกันนั่นก็คือการที่นักบินน่ะฆ่าตัวตายโดยการที่บินชนเรือหรือบินชนตึกบินชนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้เรียกว่าคามิคาเซ่นะครับผมมันก็คือการฆ่าตัวตายนั่นแหละซึ่งการฆ่าตัวตายอันเนี้ยเป็นเหมือนการที่เรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องบินเราเนี่ยยังไงก็พังหรือว่ากระสุนหมดแล้วน้ำมันจะหมดแล้วยังไงก็ไม่รอดแน่นอนอ่ะงั้นแทนที่เราจะตายแบบไร้ประโยชน์อ่ะขอตายแบบมีอะไรซะหน่อยแล้วกันขอตายแบบช่วยชาติเป็นครั้งสุดท้ายเอาตัวเองเป็นระเบิดไปเลยเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยการที่นักบินรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่รอดแล้วต้องบินฆ่าตัวตายเนี่ยหรือว่าต้องบินแบบฆ่าตัวตายในกรณีอื่นๆนะมันไม่ได้มีแค่ในญี่ปุ่นแต่มันก็มีกองทัพอื่นๆทำเช่นกันไม่ว่าจะเป็นแบบเยอรมันฝรั่งเศสหรือรวมไปถึงอังกฤษก็มีกรณีแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็คงจะเห็นถึงความแตกต่างแล้วล่ะกับกรณีของนักบินฆ่าตัวตายธรรมดาแล้วก็หน่วยรบคามิคาเซ่นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันบอกไว้เลยว่าเป็นหน่วยรบพิเศษถูกไหมตั้งขึ้นมาเพื่อไปตายอ่ะเพื่อแบบกูจะตายอ่ะทำให้หน่วยเนี้ยมันดังไปทั่วโลกเลยนะเป็นแบบว่าความกล้าหาญเป็นอย่างมากซึ่งถ้าหากเราลองนึกจริงๆอ่ะมันก็ต้องกล้ามากๆจริงๆอ่ะหลายๆคนยกย่องให้นักบินคามิคาเซ่เนี่ยเป็นหนึ่งในทหารกล้าที่มีความกล้าหาญมากที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมาหรือในประวัติศาสตร์สงครามเลยด้วยซ้ำเพราะพวกเขารู้อยู่แล้วว่าพวกเขาจะต้องตายเนี่ยมันต้องเตรียมใจไปขนาดไหนผมเองเนี่ยยังยังไม่กล้าขนาดนั้นเลยนะพูดตรงๆอันนี้ยอมใจเลยนะครับผมแต่อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าทหารในกองทัพอื่นเนี่ยไม่กล้าหาญเหมือนกันก็มีทหารอีกมากมายที่กล้าหาญและรบอย่างห้าวหาญไม่แพ้กับเหล่านักบินคามิคาเซ่แต่แค่เหล่านักบินคามิคาเซ่เนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดังมากๆในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับเราก็เลยหยิบยกมาให้ฟังแล้วก็เห็นหลายๆคนเนี่ยยังมีข้อเข้าใจผิดอยู่ก็เลยอ่ะเอามาพูดถึงข้อเข้าใจผิดละกันนะครับผมว่าเออมันต้องแก้ตรงไหนอะไรตรงไหนมันผิดอะไรยังไงเนี่ยทุกคนจะได้เออเข้าใจถูกต้องนะครับผมและทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยผมก็ขอบอกเอาไว้ก่อนว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นกูรูด้านประวัติศาสตร์อะไรหากท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมมีข้อมูลไหนอยากจะเสริมกันเข้ามาเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับแล้วถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยจุดประสงค์ของการทำช่องของเราเนี่ยก็คือการเผยแพร่ความรู้ให้กับทุกคนได้รู้ข้อมูลกันมากขึ้นนั่นเองครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ